สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องสูตรปุ๋ยสำหรับถั่วเขียวนะครับคลิปก่อนเนี่ยพูดเรื่องถั่วเหลืองไปแล้วมาดูถั่วเขียวกันบ้างจะใส่สูตรไหนขอเรียนอย่างนี้นะครับสูตรปุ๋ยที่ผมกล่าวมานำมาจากค่าวิจัยวิเคราะห์แล้วผมก็นำมาแปลงเป็นสูตรปุ๋ยให้ใกล้เคียงกับความต้องการของถั่วเขียวนั่นเองนะครับสามารถปรับได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นสูตรไหนขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากกรมส่งเสริมการเกษตรและกรมวิชาการเกษตรที่จะมาเล่าให้พี่น้องเกษตรกรฟังในวันนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรจะต้องเรียนรู้ก่อนนะครับว่าพืชทุกชนิดเลยต้องการธาตุอาหารทั้งหมด 16 ชนิด 3 ธาตุมาจากอากาศและน้ำก็คือคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจน ส่วนอีก 13 ธาตุอยู่ในดินนะครับก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันเหล็กแมงกานีสสังกะสีทองแดง โบรอนโมลิบดีนัมคลอรีนนะครับพืชขาดธาตุใดก็ตามใน 16 ธาตุพืชจะไม่สามารถเจริญเติบโตได้เป็นไปตามปกติจนครบวงจรชีวิตของเขานะครับ นั่นหมายความว่าภายใน 16 ธาตุนี้จะขาดธาตุใดธาตุหนึ่งไม่ได้ ถ้าขาดธาตุใดธาตุหนึ่งพืชจะแสดงอาการผิดปกติออกให้เห็นในทันทีนะครับ การใช้ธาตุอาหารของพืชเป็นไปตามกฎที่ว่าด้วยปัจจัยที่มีอยู่น้อยที่สุดซึ่งกล่าวว่าปัจจัยหรือธาตุอาหารที่มีอยู่น้อยที่สุดเป็นตัวกำหนดการเจริญเติบโตของผลผลิตของพืชนะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์สุมิตาผู้วรดมแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่ท่านได้กล่าวไว้นะครับ ภาพนี้นะครับแสดงให้เห็นว่าถ้าถังน้ำมีซี่แต่ละซี่หมายถึงธาตุอาหาร ถ้าระดับน้ำคือผลผลิต ถ้าหากว่าซี่ใดซี่หนึ่งรั่วหมายถึงขาดธาตุใดธาตุหนึ่ง ระดับผลผลิตจะไม่สามารถเพิ่มขึ้นเลยยกเว้นเราจะเติมซี่นั้นให้เพียงพอหรือเติมธาตุอาหารนั้นให้เพียงพอนั่นเองนะครับอันนี้เป็นกฎที่ว่าด้วยปัจจัยที่มีอยู่น้อยที่สุดเป็นตัวจำกัดการเจริญเติบโตของพืชนั่นเองนะครับขอฝากพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับอยากรู้เรื่องธาตุอาหารทั้งหมด17ธาตุที่ผมทำไว้นะครับสามารถย้อนไปดูในคลิปได้นะครับ มาดูการเตรียมดินสำหรับปลูกพืชทุกชนิดกันบ้างเตรียมยังไงนะครับ อย่างแรกพี่น้องเกษตรกรจะต้องควรใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกในดิน เพื่อให้เป็นอินทรีย์วัตถุที่ใช้จับธาตุอาหารในดินและค่อยๆปลดปล่อยให้พืชเรานะครับ ถ้าไม่มีอินทรีย์วัตถุเช่นพวกดินทรายพวกนี้เวลาใส่ไปเนี่ยการสูญเสียจะมากนะครับเพราะไม่มีตัวจับนั่นเองเพราะนั้นการใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเนี่ยในดินทุกชนิดเลยนะครับจะช่วยให้การจับธาตุอาหารที่เราใส่ลงไปเนี่ยได้ดีขึ้นและพืชก็เจริญเติบโตได้ธาตุอาหารครบทุกชนิดเลยนะครับ อย่างที่2นะครับการเพิ่มปุ๋ยฟอสเฟตในดิน คือ030อันนี้เราเรียกทั่วไปว่าหินฟอสเฟตหรือพวกร็อกฟอสเฟตนั่นเอง ปุ๋ยตัวนี้นะครับเป็นปุ๋ยพวกฟอสฟอรัสนะครับที่ถูกที่สุดนะครับเพราะมีฟอสฟอรัสที่ละลายน้ำทันทีเนี่ยแค่ 3% แต่จริงๆแล้วปุ๋ยตัวนี้นะครับ มีฟอสฟอรัสเนี่ย20 กว่าเปอร์เซ็นต์บางครั้งบางแหล่งเนี่ยถึง30เลยทีเดียวนะครับเพราะนั้นเป็นปุ๋ยฟอสฟอรัสที่ถูกที่สุดที่เกษตรกรสามารถหาซื้อใส่ได้นั่นเองนะครับและเป็นการประหยัดต้นทุนพวกปุ๋ยฟอสฟอรัสด้วยนะครับ มาดูการปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างของดินกันบ้างเขาทำยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นตารางแสดงอิทธิพลค่าความเป็นกรดเป็นด่างที่เป็นประโยชน์ของธาตุอาหารพืช นั่นหมายความว่าค่า pH เท่าไหร่นะครับจะเป็นประโยชน์กับพืชในการดูดธาตุอาหารให้ได้ครบทุกธาตุนั่นเองนะครับ ค่า pH ก็คือ 5.5 ถึง 6.5 นะครับ ถ้าเกินนี้บางธาตุออกมากไปนะครับละลายมากไปเป็นพิษกับพืช หรือบางธาตุก็ได้น้อยก็ขาดนั่นเอง เพราะฉะนั้น วิธีการปรับสภาพ pH ของดินต้องให้อยู่ในช่วงที่ 5.5 ถึง 6.5 พืชเราถึงจะได้ธาตุอาหารครบทุกชนิดนะครับ ถ้าในดินกรณีสภาพเป็นกรดหรือดินเปรี้ยวที่เราเรียกกัน การปรับเราจะใช้ปูนนะครับ เช่นปูนขาว ปูนมาน ปูนโดโลไมต์พวกนี้นะครับ การใช้ปูนเนี่ยนะครับหมายถึงว่าค่า pH เนี่ยต่ำกว่า 5.5 หรือ สูงกว่านี้ แต่ไม่เกิน 7 ก็สามารถจะใช้ปริมาณน้อย แต่ถ้าหากเราตรวจดินแล้วนะครับ pH ต่ำกว่า 5.5 เนี่ย ควรใส่ปูนในการปรับ เพราะสภาพดินมันเป็นกรดนั่นเอง มีปูนขาว ปูนมัน ปูนโดโลไมต์แต่ถ้าใส่ปูนโดโลไมต์เนี่ยจะได้ทั้งแคลเซียมและแมกนีเซียม แต่ถ้าใส่ปูนมันกับปูนขาวเนี่ยจะได้เพียงแคลเซียมเท่านั้นนะครับ ในกรณีที่ดินเป็นด่างกับดินเค็ม ถ้าดินเป็นด่างหมายถึงดินที่มีประจุบวกมากเกินไป เช่นแคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม พวกนี้ทำให้สภาพดินเป็นด่าง เช่นพวกแคลเซียมคาร์บอเนต ภูเขาหินปูนเยอะๆเนี่ย ดินบริเวณนั้นจะเป็นด่างนะครับ ถ้าดินเป็นด่างเนี่ยใช้พวกอินทรีย์วัตถุ หรือปุ๋ยที่มีฤทธิ์เป็นกรด เช่น 2100 พวกนี้สามารถใส่ได้ลดค่า pH ของดินลงมาให้ช่วงอยู่ในช่วงที่ 5.5 ถึง 6.5 นะครับ แต่ถ้าเป็นดินเค็มเนี่ยปัญหาอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นดินเค็มเนี่ยเป็นดินที่มีโซเดียมอยู่ในบริเวณ ดินเยอะทำให้ดินแน่นนั่นเองนะครับ เวลาเราใส่เนี่ยก็จะคล้ายๆกับดินด่าง คือใส่พวกอินทรีย์วัตถุลงไป เพื่อเป็นตัวจับประจุธาตุและก็จะให้ดียิ่งกว่านะครับ ก็คือใส่ยิปซัม ยิปซัมเนี่ยนะครับจะมีองค์ประกอบของแคลเซียมกับซัลเฟตนะครับ พอใส่ลงไปในดินแล้วเนี่ยตัวแคลเซียมจะไปไล่พวกโซเดียมให้มาจับตกตะกอนกับพวกซัลเฟตนะครับ กลายเป็นโซเดียมซัลเฟตซึ่งสามารถขับไปจากหน้าดินได้ แล้วก็พืชเราก็จะได้แคลเซียมในดินเนี่ยในการเจริญเติบโตด้วยนะครับสำหรับดินเค็ม นอกจากใส่อินทรีย์วัตถุแล้วก็ต้องใส่ยิปซัมลงไปด้วยนะครับ หลังจากที่ผมได้พูดเรื่องการปรับสภาพดินการเตรียมดิน ให้ดีแล้วนะครับ เพื่อให้การปลูกถั่วเขียวเนี่ยเป็นไปได้ดีและผลผลิตที่ดีแล้วนะครับ มาดูกันว่าสูตรปุ๋ยสำหรับถั่วเขียวเนี่ยใส่ปุ๋ยตามความต้องการของถั่วเขียวเนี่ยใส่สูตรไหนและเป็นยังไงนะครับ ข้อมูลนี้นำมาจากกรมส่งเสริมการเกษตรและกรมวิชาการเกษตรนะครับที่ได้วิเคราะห์ไว้ ปริมาณธาตุอาหารในต้นถั่วเขียวจากภาคต่างๆช่วงปี 48 ซึ่งก็จะไม่แตกต่างกันมากจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ช่องแดงนี่คือไนโตรเจน ช่องเหลืองนี่คือฟอสฟอรัส และก็ช่องสีชมพูเนี่ยเป็นโพแทสเซียมนะครับ ช่องแดงไนโตรเจนนี่มี 502 ฟอสฟอรัสมี 449 นะครับ และโพแทสเซียม 2,478 แปลกนะครับถั่วเขียวเนี่ยมีไนโตรเจนใกล้เคียงกับฟอสฟอรัสเลย แต่โพแทสเซียมมากที่สุดเลยในลำต้นนะครับ เพราะนั้นเทียบอัตรา N ต่อ P ต่อ K ในลำต้นนะครับ ก็คือ 2 ต่อ 1 ต่อ 5 นะครับ มาดูปริมาณธาตุอาหารในถั่วเขียวกันบ้างในเมล็ดนะครับ ไนโตรเจนเนี่ยมีปริมาณอยู่ในโปรตีนเนี่ยนะครับเป็นโปรตีนรวมเนี่ย 23.86 และฟอสฟอรัสเนี่ย 367 นะครับ และโพแทสเซียม 1,246 นะครับ เมื่อคิดเป็นอัตรา N ต่อ P ต่อ K นะครับจะได้1ต่อ2ต่อ4ก็คล้ายๆกับถั่วเหลืองนะครับใกล้เคียงกัน ทีนี้จะนำมาแปลงเป็นสูตรปุ๋ยก่อนให้ผลผลิตจะใช้สูตรไหนตั้งแต่เริ่มต้นการปลูกเลยนะครับ สูตร 10 ต่อ 5 ต่อ 25 ก็คือ 10 5 25 คือก่อนให้ผลผลิต ทีนี้ก่อนมันจะออกดอก หรือมันช่วงที่มันกำลังจะออกดอกนี่ครับเปลี่ยนเป็น 5 10 20 นะครับอันนี้คือก่อนให้ผลผลิตตั้งแต่เริ่มต้น 10 5 25 ก่อนที่มันจะออกดอกหรือในช่วงที่ออกดอก 5 10 20 นะครับอันนี้เป็นสูตรปุ๋ยสำหรับถั่วเขียวนะครับ ทีนี้ย้ำให้ก่อนนะครับธาตุที่ผมกล่าวมาเนี่ยก็คือ NPK 3 ธาตุแต่พืชต้องการทั้งหมด 16 ธาตุโดยเฉพาะพวกถั่วเหลืองถั่วเขียวเนี่ยต้องการแคลเซียมกับโบรอนมากมันจะทำให้เมล็ดเต็มดีนั่นเอง หาซื้อแคลเซียมโบรอนเนี่ยมันเป็นผงหรือทำเองก็ได้นะครับในคลิปผมก็ทำไว้ วิธีทำแคลเซียมโบรอนเนี่ยมีจำหน่ายตามร้านเคมีเกษตรทั่วไปก็เยอะนะครับหาซื้อได้หรือเป็นพวกจุลธาตุนะครับเสริมให้ พืชเราเนี่ยถั่วเขียวเราเนี่ยได้ครบ16ธาตุก็หาซื้อมาพ่นได้ตามร้านเคมีเกษตรเยอะแยะนะครับ หรือไม่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยทำน้ำหมักไว้ก็สามารถพ่นได้นะครับแต่ส่วนใหญ่น้ำหมักเนี่ยมันจะเป็นพวกไนโตรเจนซะเยอะ ถ้าเป็นช่วงที่ออกดอกเนี่ยแนะนำให้น้ำหมักพวกผลไม้สุกมันจะดีเพราะนั้นไนโตรเจนเนี่ยจะน้อยนะครับถ้าเป็นพืชใบเขียวเนี่ยไนโตรเจนมันจะเยอะนะครับอีกอย่างหนึ่งถ้าจะให้แคลเซียมทางดินเนี่ยนะครับเพื่อให้เมล็ดถั่วเขียวหรือถั่วเหลืองมันเต็มดีนะครับ ใช้ได้ทั้งดินกรดดินด่างและดินเค็มก็คือพวกยิปซัมนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นดินกรดก็ใช้พวกปูนแต่ถ้าเป็นดินด่างเนี่ยก็ใช้พวกยิปซัมหรือพวก อย่างอื่นนะครับที่มีแคลเซียมแต่ปูนนี่ใช้ไม่ได้โดยส่วนใหญ่เขาจะใช้ยิปซัมกันนะครับในดินด่างหรือดินเค็มคลิปนี้นะครับในสูตรปุ๋ยที่ผมแนะนำเนี่ยสามารถปรับได้ตามความเหมาะสมไม่ตายตัวนะครับแล้วแต่สภาพดินของท่านว่าเป็นยังไงนะครับสรุปนะครับสูตรปุ๋ยสำหรับถั่วเขียวคือ 10 5 25 อันนี้สำหรับตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงก่อนจะออกดอกถ้าออกดอกหรือในช่วงออกดอกจะใส่เพื่อเพิ่มผลผลิตนะครับเปลี่ยนเป็น 5 10 20 นั่นเองนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยจิตนั้นไม่มีรูปร่างมารวมอยู่กับความว่างในความว่างนั้นไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณซาบซึมอยู่ในทุกสิ่งและจิตกับผู้รู้เป็นสิ่งเดียวกัน โอวาทธรรมหลวงปู่ดูลย์อตุโลวัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์ สุดท้ายก็ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ